วันนี้มีงานแถลงข่าวนะครับ อิทธิฤทธิ์ไนซ์คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นเทรดวันแรกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในงานกันนะครับ เก็บภาพก่อน เก็บภาพไปลง TikTok <laughs> นี่ครับ อันนี้คือ PR นะครับ PR ตลาด
พี่ออนหนูก็เขินเป็นนะพี่
นะครับอ๋อ เห็นไหมครับ อันนี้อ๋อ น้องกำลังทานอยู่ <laughs> ดีครับ
วันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai ของอิทธิ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารบนเวทีค่ะ ขอเรียนเชิญดร.รณชิต มหัทธนพฤกษ์ประธานกรรมการบริษัทอิทธิฤทธิ์ ไนซ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ขอเรียนเชิญคุณมินทิตาอัครบุญญาพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายการเงินบริษัทอิทธิฤทธิ์ ไนซ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน คุณไตรสิทธิ์อัครบุญญาพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารสายทรัพยากรมนุษย์ ขอเรียนเชิญคุณธีระ UOBKM ประเทศไทยจำกัดมหาชน และคุณกิติพงษ์เลิศวนางกูลกรรมการผู้อำนวยการบริษัทหลักทรัพย์ฟรีแลนซ่าจำกัดค่ะ พร้อมกันนี้ขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารจากอิทธิรับหน้าที่สั่นระฆังร่วมกับพิธีเปิดการซื้อขายในวันนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากระบบในการซื้อขายเป็นระบบแรนดอมค่ะในช่วงนี้ดิฉันจะขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารนะคะมองที่กล้องสักครู่นะคะ 3 2 1ขอแสดงความยินดีกับบริษัทอิทธิฤทธิ์ด้วยราคาเปิดตลาด 5.80 บาทและตอนนี้ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้น 91.67% ค่ะ
ก็วันนี้ก็ดีใจครับผมก็เราก้าวมาเป็นถึงจุดหนึ่งที่เราเป็นบริษัทมหาชนนะครับเราพร้อมจะเดินหน้าต่อครับให้บริษัทโตอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็วันนี้เราได้ เงินระดมทุนมาแล้วนะครับเราก็จะพัฒนาบริษัทให้เจริญมากยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ต่อจากนี้เรามีแผนอะไรต่อครับกับธุรกิจของเรา
ก็ตอนนี้เรามีแผนทำนวัตกรรมครับแล้วก็ทำโครงการนะครับที่จะเข้าไปสู่โปรเจกต์ที่เข้ามาสู่ภาครัฐนะครับเพื่อจะพัฒนาแล้วก็ดัน ให้ประเทศเจริญก้าวหน้าไปด้วยกันครับ
จุดเด่นของเราคืออะไรครับ
จุดเด่นของเราคิดว่าเราเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งครับเป็นบริษัทที่ค้นหาแต่ สิ่งใหม่ๆนะครับแล้วก็มองหาแต่สิ่งที่เป็น สิ่งใหม่ๆให้กับประเทศนะครับให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ให้ลูกค้าได้สินค้าที่คุณภาพแล้วก็ในราคาที่ดีครับ
โดยสัดส่วนแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์ของตัวไหนที่รายได้ เป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้รายได้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อุปกรณ์ส่องสว่างครับผม ครับ สัดส่วนอยู่ที่ประมาณ 80-90% ครับ ครับผม
เรามี backlog ไหมครับ
มีครับตอนนี้ backlog เรามีประมาณ 50% จากยอดของปีที่แล้วแล้วครับ
ซึ่งจะรับรู้
รับรู้ภายในปีนี้ครับ ครับเราเซ็นสัญญาไปแล้วครับ
ฝากนักลงทุนนิดนึงครับ
ครับก็บริษัทเรานะครับก็วันนี้เริ่มเสร็จวันแรกนะครับก็คิดว่าเป็นบริษัท ที่ผมคิดว่าบริษัทเราจะน่าลงทุนนะครับยังมีการเติบโตค่อนข้างสูงภายใน3ปีข้างหน้าเนี่ยเราคิดว่าเราจะเติบโตทุกปี นะครับแล้วยังมีตัวนวัตกรรมที่จะเข้ามาตอบสนองกับลูกค้าอีกนะครับยังไงก็ฝากบริษัทไปด้วยครับผม ครับ